สลามอะเลกุม เข้าถ้ำจ้ะบาดนี้ ปานนี้จังได้เข้าถ้ำก็ได้โพดซะ ลุ้นปานหนังโลดซะเนาะจ้ะ ไปเข้าไปด้วยกันเลยจ้า ไปถ้ำความรู้สึกเบิ่งแบบนี้ผู้ใดว่าหายใจบ่ออกเป็นคือข่อยบ่ ถ้าเบิ่งภาพนะ เบิ่งภาพนำนี่ข่อยเรารู้สึกหายใจบ่ออก มันไปพ้อตัวจริงมันก็ปกติอยู่จ้ะ แต่ถ้าข่อยเบิ่งในอันนั่นนี่เขาเจ้าเข้าถ้ำนี่ข่อยเราเป็นหายใจบ่ออก ภาพมุมบนจ้า ข้างบนน่ะเขาเจ้าก็พากันเดินอยู่ได้จ้ะ พวกวัยรุ่นเขาเจ้ามีอันนั่นเขาเจ้าก็ขึ้นเดินชมวิวข้างบนจ้ะ มันจะมีทางขึ้นจ้ะ ไปข้างในด้วยกันจ้า สวยๆข้างนั้น เขาเจ้าอันเฮ็ดทำความสะอาดสะอาดสะอ้าน ฝุ่นปัดเกลี้ยงปุ๊บ อืม ไปด้วยกันดูด้วยกันจินตนาการไปด้วยกันจ้า ดินทรายจ้ะ ดินทราย บ่แม่นหินเด้อจ้ะ เป็นดินทราย ทับถมกัน บางก้อนก็อยากเป็นคืออยากหล่นลงมานี่ ข่อยละว่า โอ้วะ จักมื้อมันสิบ่หล่นลงมาใส่หัวคนบ่น้อวะ <laughs> นี่นี่นี่ก้อนนี้ งอยอยู่จ้ะเอ้ย เออ ข่อยก็พาวหนีแล้ววะ บางเทื่อเผลอมันก็มีลูกหินนกบินเข้ามาเกาะ เวลานกบินมันก็หล่นลงมาอยู่แล้วจ้ะ บางหน่วยก็ซ้ำหน่วยไข่ผู้ใด ปกลงมาก็ได้ อืม คันมันเป็นดินทรายเนาะ พูดอะ หักสวยจ้ะ สวยงามอลังการ ไปเที่ยวด้วยกันจ้า ใครชมก็เท่ากับไปกับยายอ้ำเหมือนกันนั่นแหละจ้ะ สวยงามจริงๆจ้า ถ้ำดินทราย ข้อยคิดว่าเด้อ น้ำกัดเซาะฝนตกลงมา วันนี้มันเซาะเซาะเซาะแล้วมันหลด มันห่างกันหั้นนะ ตั้งแต่หลายก่อน บัดนี้มันก็ล่มมาเอะใส่กันนะ ให้ข้อย ข้อยคิดว่านะ ความคิดของข้อย โดนไปนานไปมันก็หินมันล่มมาใส่กัน มันก็เป็นทางน้ำเนาะจ้ะ กัดเซาะไปตามกาลเวลา สวยสวยสวย ไม่น้อย ไม่น้อยหน้าอันถ้ำอยู่เมืองไทยได้นี่ก็ได้เนาะวะ อันนี้ก็เกิดเองโดยธรรมชาติได้จ้ะนี่นี่ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังได้จ้ะ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย ไม่ได้ปรุงแต่ง อืม มีแต่เขาเจ้ามาปัดกวาดขี้ฝุ่น แล้วก็เฮ็ดทางเดินใส่ไฟแค่นั้นจ้ะ ธรรมชาติสร้างขึ้นเอง อ้าว ชมไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงจุดสวยที่สุดแล้วคิดว่าจุดนี้ จุดนี้จะเป็นสามทางเดิน สวยงามจ้ะ แบบเดียวกันนี้สามหม่องจ้ะจุดนี้ จะไปซ้ายมาอีกจุดหนึ่งก็จะมีโขดหินใหญ่ๆ อันนี้สงสัยมันหล่นลงมาเนาะจ้ะ ก็เลยได้อยู่ในกลางถ้ำหินสามลูกอันนี้นะ อ่า เขาเจ้าก็เฮ็ดบันไดขึ้นไปอย่างดีจ้ะ เข้าไปอีกโซนทางนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งคือกันจ้ะกับตัวนั้น อ่า คือกันแต่ว่ามันก็มีหินลงมาคือกันจ้ะ หล่นลงมา อืม คันหล่นก็อย่าหล่นยามคนเด้อว่ะ เขาเจ้าก็สิสังเกตอยู่หั่นละ คันตัวใดเป็นตาโดน เขาเจ้าก็จะ จะบ่เอาลงมา ย้านมันหล่นใส่ทับคน อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งจ้ะนี่ สวยงาม เข้ามาทางในแล้วมาพ้อกับคนบัดนี้ อ่า เขาเจ้าเข้ามาทีหลัง แต่ว่าเขาเจ้าเข้าไปไวจ้ะ ข้อยนี่โอ้ย ชมค่อยๆจินตนาการไป มัน มันงามหั้นนะ เราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ ก็สิอันเก็บภาพให้มันได้นานที่สุดหั้นนะ อืม กินลมชมวิวไป เก็บบรรยากาศไป มหัศจรรย์ขนาดเลย Amazing อันหนึ่งละของซาอุดีจ้ะ อืม มันเป็นยามมันนั่งซื่อๆได้จ้ะนี่ มันก็เลยเฮ็ดให้ดูทางถ่ายนำ เพราะว่ามันคนบ่เข้ามา มันเป็นเดือนรอมฎอน ถ้าเป็นยามบ่แม่นเดือนรอมฎอนนี่ โอ้ย บ่สะดวกถ่ายจ้ะเอ้ย คนหลาย คนมาเที่ยวเนาะ คันนี้คนประเทศเขาเจ้าก็ครึ่งค่า คนนั่นต่างชาติก็จ่ายเต็ม อืม สำหรับห้าร้อยตั๋วเขาเจ้าก็ถือว่าบ่แพงสำหรับเขาเจ้า ของเราก็พันหนึ่ง ก็ถือว่าบ่แพงจ้ะสำหรับค่าครองชีพ ขายหม้องนี้จะเป็นซอกน้อยๆ เข้ามาข้อยก็ว่าข้อยหลงแล้วทีแรก เฮ้อ แม่นหยังน้อวะ กลับวนออกมาทางเก่าจ้ะ ยามประตูไปสุดแล้วมันก็จะออกมาคือเก่า มาทางเส้นเก่าจ้ะ บ่ได้ออกไปเส้นอื่น ก็วนออกมาคือเก่าเส้นเก่าจ้ะ อ่า มาพ้ออันทางน้อยๆนั่นข้อยทีแรกตกใจ ข้อยว่าข้อยหลงทางตาย บาดนี้ข้อยหลงแล้วบาดหลงในถ้ำวะ โทรศัพท์โทรนำกันก็สิบ่มี บาดนี้ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดน้อวะ อุกอั่งเด้ทีแรก เออย่างออกมามาพ้อหมู่บาดนี้ โอ้ยว่ะ นึกว่าหลงทางวะ มันเข้าไปรอบเดียวมันอยากหลงเลยเนาะจ้ะ วนกลับมารอบสองมันอยากหลงซอยได้บางหม้อง อ้าว ออกมาบัดนี้ก็ฟ้าแจ้ง ตอนเข้าไปผัดอยากเป็นครึ้มๆแฮงแล้วแฮงสวยบาดนี้จ้ะพู้นน่ะ สวยงามอารามสีแบบนี้เลยจ้ะสวยบ่นี่นี่นี่สวยแบบไม่มีที่ติเนาะจ้ะเนาะ รอบนี้เอาคลิปยาวเลยเด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวตลาดบัดนี้ ตลาดเปิดของชาว ซาอุ เขาเจ้าก็เฮ็ดตลาดเปิดได้จ้ะ เออ ออกมาทางนอกพอดีเขาเจ้ามาทำรายการบัดนี้ เขาเจ้ามาเฮ็ดรายการ โอ้อันทีวีหั้นนะเออ ข้อยก็นั่งเบิ่งเขาเจ้าแลกินลม บินบรรยากาศไปนำเบิ่งไปนำนั่งเบิ่งยังเบิ่งอัน ชมหินอยู่เลยจ้ะ เออ ยังชมอยู่ก็เบิ่งเขาเจ้าไปนำหั้นนะ เขาเจ้าเวลาเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดวะข้อยก็ศึกษาเขาเจ้าซะก่อนว่าบ่พาเอาไปวะอืม เวลาเขาเจ้าเฮ็ดข่าวหั้นนะ เขาจะมาถ่ายทำเอาวิว สงสัยสิมาโปรโมต เขาเจ้าก็ได้ มาสามคน เออว่ะ มันบ่ได้ง่ายๆได้เพื่อเขาเจ้าสิได้ข่าวออกมาเนาะจ้ะ คือกันกับข้อยนี่เพื่อข้อยสิอั่นพากย์จักข้อยสิพากย์หยังไปแน่วะ บาดนี้ก็วนออกมาประตูนี่ตัวนี้เป็นจุดสุดท้ายตรงประตู มันคือหยังจ้ะนี่ <laughs> จินตนาการเบิ่งดูนี่ อืม บัดมีรูบัดนี้รูก็คือคือ คือหยังแน่วะ จินตนาการ เออ ออกมา ประตูทางออกจ้านี่ จบคลิปถ้ำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปค่ะ วิวนี้